รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการหุ่นดีสร้างได้นะครับผมรายการที่พาทุกคนนะครับมาออกกำลังกายด้วยกันนะครับกับผม โค้ชแมนครับ
และดิฉันโค้ชปังค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาออกกำลังกายนะครับในเรื่องของความคล่องตัวกันนะครับกับตอนที่มีชื่อว่า คล่องแคล่วฉับไว ใว้ใจใช่เลยนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับจะเป็นการออกกำลังกายเสริมสร้างความคล่องแคล่วว่องไวของร่างกายนะครับ เราจะมีอุปกรณ์นะครับก็คือจะเป็นตัวโคนนะครับเพื่อเอาไว้ฝึกในเรื่องของความคล่องตัวกันนะครับจะมีท่าฝึกด้วยกันทั้งหมด 5 ท่าด้วยกันนะครับก็คือท่าที่ 1 ท่า side shuffle นะครับท่าที่ 2 front and back นะครับผมท่าที่ 3 side step squat jump นะครับท่าที่ 4 jumping jack side shuffle แล้วก็ท่าที่ 5 burpee kick cone ครับ 5 ท่านี้จะต้องทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับเอาละครับสำหรับการฝึกความคล่องตัวของเราในวันนี้นะครับจะเป็นการออกกำลังกายแบบ partner ก็คือเราจะทำการสลับกันเล่นกับคู่หูของเรานะฮะจะเป็นการสลับกันเล่นแบบคนละ1เซตนะครับคนที่ 1 เล่น1เซตปุ๊บนะครับคนที่ 2 ก็เล่นต่อนะครับผมเริ่มจากท่าที่1นะครับก็จะเป็นท่า side shuffle นะครับทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเริ่มจากให้เรานะครับทำการยืนหันหน้าเข้าหาตัวโคนของเรานะฮะจากนั้นวางเท้าประมาณช่วงหัวไหล่นะครับแล้วก็ให้เรานะฮะย่อขาเล็กน้อยแล้วก็ทำการ footwork ไปด้านข้างนะครับ ย่อขานิดนึงนะครับแล้วก็ดีดตัวนะครับจากต้นขาและสะโพกส่งแรงกลับมา สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้โค้ชปรางนะครับมาลองทำดูบ้างนะครับผม ของโค้ชปรางนะครับจะเป็นเวอร์ชันแบบ low impact นะครับ เริ่มได้เลยนะครับทำการย่อขา side step นะครับจากนั้นย่อขาเล็กน้อยเพื่อส่งแรงกลับนะครับ ทำต่อเนื่องสลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับโอเค ต่อไปนะครับท่าที่ 2 จะเป็นท่า front and back นะครับท่านี้เราจะเริ่มจากการยืนนะครับอยู่ตรงกลางนะฮะ จากนั้นทำการก้าว footwork นะครับไปหาโคนที่อยู่ด้านหน้านะครับเริ่มจากฝั่งขวาก่อนนะครับปึ๊บเอาเท้าเหยียบนะครับตรงข้างๆโคนของเราแล้วก็ วิ่ง ถอยหลังกลับมานะครับ จากนั้นวิ่งไปข้างหน้าไปหาที่ตัวคนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สลับนะครับ ไปเรื่อยๆ นี่ก็จะเป็น front and back นะครับ จะให้โค้ชปรางลองทำดูนะครับ นี่ก็จะเป็นท่า front and back นะครับ จะเป็นการฝึกในเรื่องของความคล่องตัวแล้วก็ footwork ของเรานะฮะ ต่อไปนะครับ เป็นท่าที่ 3 ก็คือท่า side step squat jump นะครับผม ท่านี้นะฮะ เราจะเริ่มเหมือนกับท่า side shuffle ตอนแรกนะครับผม ให้เรายืนขาประมาณช่วงหัวไหล่นะฮะ จากนั้นทำการย่อขาเล็กน้อย footwork ไปด้านข้าง พอถึงตัวโค้นปุ๊บนะครับ ให้เราทำการทำท่า squat jump ย่อขาลงนะครับ แล้วกระโดดขึ้นฟึบ แล้วก็ footwork ไปอีกข้างหนึ่ง สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับจะให้โค้ชปรางลองทำดูบ้าง เป็นแบบ low impact กระโดดไม่ต้องสูงนะครับผม นี่ก็จะเป็นท่า side step squat jump นะครับ ต่อไปนะครับ ท่าที่ 4 จะเป็นท่า jumping jack side shuffle นะครับผม ท่านี้นะฮะ ให้เรายืนหันหน้าอยู่ที่ตัวโค้ชของเรานะฮะ จากนั้นนะครับ ขาประมาณช่วงหัวไหล่เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ทำการ footwork ออกไปด้านข้าง พอถึงที่ตัวโคนปุ๊บนะครับ ให้เราทำท่า jumping jack นะครับ แล้วก็กลับไปอีกฝั่งหนึ่ง แบบนี้สลับไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของโค้ชปลานะครับ จะเป็นแบบ low impact นะครับ ทำยังไงครับ กระโดดไม่ต้องสูงมากนะครับผม โอเคครับ นี่ก็จะเป็นท่า jumping jack side shuffle นะครับ ต่อไปนะครับ ท่าสุดท้ายนะครับ ท่าที่ 5 ก็คือท่า burpee kick cone นะครับ ท่านี้จะเป็นการให้เราเนี่ยฮะ เริ่มจากการยืนนะครับ อยู่ตรงกลางก่อนนะครับ จากนั้นทำการทำท่า burpee ลงไปนะครับ เอามือแตะที่พื้นนะครับ กระโดดแทงขาไปข้างหลัง ลำตัวตรงนะครับ กลับมาที่เดิม ยืนขึ้น แล้วก็วิ่งไปหาที่ตัวโคนปุ๊บ กลับมาที่จุดตรงกลางนะครับ burpee อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็วิ่งไปที่โคนอีกตัวหนึ่งครับปุ๊บ สลับซ้ายขวา แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ของโค้ชปรางนะครับ จะเป็นการเล่นแบบ low impact นะครับทำยังไงครับ จะเป็นการเดินเท้านะครับผม จะไม่ได้เป็นการกระโดดนะครับ ค่อยๆก้าวเท้าไปนะครับ แล้วก็สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นท่าทั้ง 5 ของเรานะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มออกกำลังกายกันจริงๆแล้วนะครับ5ท่านี้นะฮะเราจะทำการเล่นทั้งหมด 4 เซตนะครับท่าละ 30 วินาทีพัก 30 วินะครับ จะเป็นการเล่นแบบสลับกันนะครับ ก็คือคนหนึ่งเล่นก่อนนะครับ30 วินะฮะแล้วก็พัก 30 วิ จากนั้นเซตต่อไปอีกคนหนึ่งก็จะเข้ามาเล่นแทนนะครับ จนครบทั้ง 4 เซตนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดพวกเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มออกกำลังกายกันเลยนะครับผม เริ่มจากการ warm up กันก่อนนะครับ ท่าที่1นะครับจะเป็นท่า calf raise นะครับ จะเป็นการวอร์มข้อเท้าและน่องนะครับทำการฮึบเขย่งเท้าขึ้นมานะครับ ค้างไว้แล้วก็ลงนะครับ ทำไปพร้อมๆกันนะครับ ฮึบโอเค ต่อไปนะครับจะเป็นท่า knee up นะครับ ให้เราทำการยกเข่าสูงขึ้นมานะครับ โอเคครับ ต่อไปนะฮะ เราก็จะมาทำท่าสควอตกันหน่อยนะครับผมอ้าว1 2 3ไป โอเคครับ เอาละครับ เริ่มจากท่าที่1นะครับ side shuffle นะครับ3 2 1 ไป ฮึบ footwork ไปด้านข้างนะครับ สลับซ้ายขวา อีก15วินาทีนะครับ อีก10วินะครับ อีก5 4 3 2 1โอเค พัก30วินะฮะ
30 วินะคะ เดี๋ยวเซต2เราจะสลับกันค่ะ
เซตที่2นะครับจะเป็นโค้ชป้างเป็นคนเล่นนะครับผม
ให้โค้ชแมนพักหายใจสัก 30 วินาทีนะคะ
ระหว่างที่โค้ชปางเล่นนะครับผมก็จะคอยยืนเชียร์เขาอยู่นะฮะอีก10วินาทีนะครับเตรียมพร้อมนะฮะ อีก5 4 3 2 1ไปครับ ผ่านไป 10 วินาทีนะครับ footwork สวยมากเลยครับ อีก 15 วินะครับผม 10 วินาทีนะครับ อีก 5 4 3 2 1 โอ้สุดยอดมากเลยครับโค้ชปางครับ footwork สวยจริงๆฮะ
ค่ะ เดี๋ยวเซตที่ 3 นะคะ จะเป็นโค้ชแมนกลับไปเล่นบ้างนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ อีก 15 วินาทีนะคะ พร้อมไหมคะ
อีกพร้อมครับอีก 10 วินาทีนะครับผม อีก 5 วินะครับ
โอเค 3 2 1 ไปเลยค่ะ
ผ่านไป 10 วิแล้วนะครับ
15 วินาทีสุดท้ายนะคะ
อีก 10 วินะครับ
3 2 1 ค่ะ โอเคค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
เก่งมากค่ะ เซต3ค่ะ พัก 30 วินาทีนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวเซตที่ 4 ก็จะเป็นโค้ชปลางกลับมาทำนะฮะ เอาละครับอีก 15 วินะฮะ โค้ชปลางพร้อมนะครับผมอีก 10 วินาที
พร้อมค่ะ
อีก 5 4 3 2 1อ้าวไปครับ Footwork สวยมากครับผมผ่านไปแล้ว 15 วินะฮะ อีก 10 วินาทีครับ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค เอาละครับจบไปแล้ว 1 ท่านะครับต่อไปท่าที่ 2 จะเป็นท่า front and back นะครับผมให้เรายืนตรง center นะครับตรงกลางแล้วก็ทำการ footwork นะครับไปหาตัวกรวยที่อยู่ด้านหน้าของเราสลับขวาซ้ายไปเรื่อยๆนะครับผม อีก 10 วินาทีนะครับเซตที่ 1 เดี๋ยวผมจะเป็นคนเริ่มก่อนนะฮะ
พร้อมนะคะโค้ชแมนคะ
พร้อมครับ
3 2 1 ไปค่ะ
โอเค
มาซ้าย ขวา โอเค
อีก15วินะฮะ อีก10วินาที อีก3 2 1โอเค
โอเคค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเซตที่2จะเป็นโค้ชปางเป็นคนทำนะครับผม
เวลาเราไปทางขวาก่อนนะคะ ให้เราใช้ขาขวาก้าวก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ไปทางซ้ายค่ะ เราจะใช้ footwork โดยการไปทางขาซ้ายก่อนนะคะ
โอเคครับเซตที่2เตรียมพร้อมครับ5 4 3 2 1ไปครับ ผ่านไป10วินาทีครับ อีก15วินาทีนะครับผม นับถอยหลังนะครับ5 4 3 2 1โอเคครับโค้ชปัง footwork ดีมากเลยครับเดี๋ยวผมต้องทำดีกว่านะครับ โอเคฮะ สำหรับมือใหม่นะครับเราก็เริ่มทำจากความเร็วที่เราทำได้ก่อนนะครับแล้วพอเก่งแล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วเข้าไปนะครับผม10วินาทีนะครับผมทุกคนเตรียมพร้อมนะฮะ
เดี๋ยวเซตนี้นะคะโค้ชแมนจะทำขึ้นเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ
ใช่ครับ มาดูกันผมจะทำเร็วขึ้นนะฮะเตรียมพร้อม
3 2 1 ไปค่ะ เร็วมากนะคะ เร็วมากเลยค่ะ โอเค 15 วินาทีค่ะ 15 วินาที
อีก10วินะฮะ อีก 3 2 1โอเค
3 2 1 โอเค
สุดยอดจริงครับรู้สึกหัวใจเต้นเร็วนะฮะตอนนี้ เอาละครับต่อไปเซตที่4นะครับจะเป็นโค้ชปรางเป็นคนทำนะครับ โค้ชปรางก็จะทำเร็วขึ้นเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมจะรอดูนะฮะ เอาละครับ10วินาทีนะครับโค้ชปางพร้อมนะฮะ
ค่ะ
อีก5 4 3 2 1ไปครับ โอ้โหเร็วจริงๆครับ ผ่านไป10วินาทีครับ15วิครับผม อีก10วินาทีครับ อีก5 4 3 2 1โอ้โห สุดยอดครับโค้ชปางครับ footwork เร็วจริงๆฮะ
ค่ะ สู้โค้ชแมนได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้เหรอคะ
ต่อไปนะฮะ ท่าที่
ท่าต่อไปค่ะ
3นะครับก็จะเป็นท่า side step squat jump นะฮะเราก็จะทำการ ทำท่า side step นะครับก้าวขาไปทางข้างปึ๊บกระโดด แล้วก็ สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับผม ทำไปพร้อมๆกันนะฮะ เตรียมพร้อมครับอีก5วินาที3 2 1อ้าวไปครับ อ้าวฮึบ อีก15วินะฮะ อีก3 2 1โอเค
สวยมากๆเลยค่ะท่า squat jump นะคะ
เอาละครับผมจะรอดู ฝีมือของโค้ชปางในเซตต่อไปนะฮะ
ค่ะ
อีก15วินะครับ อีก10วินะครับพร้อม อีก3 2 1อ้าวเริ่มครับผม ฮึบ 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 ผ่านไป10วินาทีนะครับผม15วินะฮะ อีก10วินาทีครับผม นับถอยหลังครับ3 2 1โอเค เอาละครับเข้าสู่ รอบที่3กันนะฮะก็กลับมาเป็นผมทำอีกแล้วนะฮะ โค้ชปางทำไว้ดีมากดูซิว่าผมจะทำได้ดีกว่าหรือเปล่านะฮะ
ต้องมาดูกันนะคะ
อีก15วิครับ10วินาทีทุกคนพร้อมนะครับ อ้าวอีก3 2 1ไป ผ่านไป10วินะครับ15วินาที อีก10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
โอเคค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ผ่านกันไป3เซตแล้วเนาะ
ใช่ครับ
โค้ชแมนยังรู้สึกสบายๆอยู่เลยนะคะ
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะฮะ
อ๋อ เดี๋ยวเล่นพร้อมกันอีกสักเซตไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมขอพักดีกว่านะ
อ๋อโอเคค่ะ
เอาละครับ
10วินะคะ
อีก10วินาทีนะครับ
เราใช้ข้อเท้าเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนเล่นนะคะ อาจจะมีการวอร์มข้อเท้าขยับข้อเท้าเพิ่มเติมบ้างก็ได้นะคะ
เอาละครับ 3 2 1ไปครับ
จะได้ไม่บาดเจ็บนะคะ
ดีมากเลยครับฟอร์มสวยมากเลยครับผม อีก15วินาทีนะครับ10วินาทีนะครับ อีก5 4 3 2 1โอเคครับเอาละ ต่อไปนะครับก็จะเป็นท่าที่4นะครับก็คือท่า jumping jack side shuffle นะครับผม ท่านี้นะฮะเราก็จะเริ่มจากการ ยืนนะครับแล้วก็ทำการ side step ไปนะครับแล้วก็กระโดดตบ2ครั้ง นะครับ อีก10วินาทีนะครับผม โอเคเตรียมพร้อมครับ3 2 1เริ่มครับ อีก15วินะครับ อีก3 2 1โอเค ต่อไปเซตที่2นะครับโค้ชปังก็จะเป็นคนทำนะครับเป็นเวอร์ชั่นแบบ low impact นะครับผม
Low impact ในที่นี้คือจะเป็นการกระโดดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นการกระโดดเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
เอาละครับอีก10วินาทีนะครับผม อีก3 2 1ไปกันครับ 15 วินะครับผม อีก 10 วินาทีครับ อีก 3 2 1 โอเคครับ footwork สวยมากเลยนะครับ ต่อไปขึ้นเซตที่ 3 นะครับ กลับมาเป็นผมอีกแล้วนะ
โค้ชแมนทำเป็นดูเป็นตัวอย่างนะคะ ขอเร็วขึ้นกว่าเดิมค่ะ รอบนี้ค่ะ
โอ้ ได้ครับ เร็วขึ้นอีกแล้วนะฮะมา อีก 15 วิครับ 10 วินาทีพร้อมนะครับ อ้าว 3 2 1 อ้าวไป
เร็วมากเลยค่ะ รอบนี้นะคะ แต่เวลาเราเล่นเร็วแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ล็อกแกนกลางหน้าท้องแล้วก็หลังล่างให้ดีๆนะคะ จะได้ไม่เป็นการกระแทกจนเจ็บเกินไปนะคะ
โอเคครับเอาละ จบไป 3 เซตนะครับเราเหลืออีก 1 เซตของโค้ชปางนะครับผม
เดี๋ยว low impact นะคะ เราจะกระโดดแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เพื่อการลดแรงกระแทกกันค่ะ
อีก 15 วินะครับผม อีก 10 วินาทีนะครับทุกคนพร้อมนะฮะ อีก 3 2 1 ไปครับเซตที่ 4 ครับ ผ่านไป 10 วินาทีครับ 15 วิครับผม อีก 5 4 3 2 1 โอเคครับผมจบไปแล้วนะฮะท่าที่ 4 นะครับต่อไปอีกแค่ท่าเดียวท่าสุดท้ายนะครับก็จะเป็นท่า burpee kick โคนนะครับผม ของผมจะเป็นแบบ High Impact นะครับมีการกระโดดนะฮะส่วนของโค้ชปันจะเป็นแบบ Low Impact นะครับจะเป็นแค่การค่อยๆก้าวเท้านะครับผม ทำตามไปพร้อมๆกันนะฮะอีก 10 วินาทีนะครับ เราจะเริ่มจากไปหาโคนฝั่งขวาก่อนนะครับอีก 3 2 1 อ้าวเริ่มครับ อีก 10 วินาทีนะครับ อีก3 2 1โอเค
ค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะเซตแรกผ่านไปนะคะสบายสบายใช่ไหมคะ
สบายสบายมากเลยครับผม
เก่งมากค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดู นะครับ footwork ความคล่องตัวของโค้ชปางกันนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะเป็นการ burpee นะคะแต่ว่าเป็นการในแบบ low impact นะคะก็คือก้าวขาไปข้างหลังกันนะคะเราจะเริ่มที่ขาขวาก่อนค่ะพร้อมนะคะเริ่มนะคะ
3
3 2 1
2 1 ไปกันครับ ผ่านไป10วิแล้วนะครับ อีก15วินาทีครับผม อีก10วินะฮะ อีก5 4 3 2 1โอเค โอเคครับผ่านไปแล้ว2เซตนะฮะ เข้าสู่เซตที่3นะครับผม เอาละครับอีก10วินาทีครับทุกคนพร้อมนะฮะ อีก3 2 1อ้าวเริ่มกัน
อีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียวค่ะ5วิเท่านั้นค่ะเร็วกว่านี้ค่ะ3 2 1โอเคค่ะเยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากค่ะโค้ชแมนนี่ถือว่าความคล่องตัวนี่ ลำดับต้นๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ผมมีความคล่องตัวสูงมากครับตอนนี้
ค่ะเยี่ยมยอดมากเลยค่ะเดี๋ยวเล่นพร้อมกันเซตที่4เลยไหมคะ
ไม่เป็นไรครับผมพักก่อนดีกว่าฮะ
อ๋อโอเคค่ะได้ค่ะ
<laughs> เอาละครับอีก10วินะครับเซตสุดท้ายนะครับผมเตรียมพร้อมกัน5 4 3 2 1ไปกัน
ขาขวานะคะไปขาขวาค่ะซ้ายค่ะขวาซ้ายค่ะไปทางขวา กลับมาเบอร์พี่นะคะ ซ้าย
อีก15วิสุดท้ายนะครับ อีก10วินาที อีก5 4 3 2 1โอเคครับผมเอาล่ะ เราก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำการคูลดาวน์ยืดกล้ามเนื้อกันนะครับเริ่มจากการยืดแฮมสตริงนะครับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังก่อนกันก่อนนะฮะ ขาตรงนะครับประสานมือกดลำตัวลงนะครับ โอเคต่อไปนะครับเราจะทำเป็นการยืดกล้ามเนื้อน่องกันนะครับให้เราทำการวางส้นเท้าข้างซ้ายไปข้างหน้านะครับ กดตัวลงนะครับจับที่ปลายเท้านะฮะ โอเคครับสลับอีกข้างหนึ่งนะครับ ฮึบโอเคครับ วันนี้นะครับเราก็ได้มาออกกำลังกายกันแบบเต็มที่เลยนะครับเป็นการฝึกเรื่องของความคล่องตัวกันนะครับผมวันนี้โค้ชปางรู้สึกยังไงบ้างครับ
โหวันนี้นะคะเริ่มสนุกเหมือนกันนะคะความคล่องตัวแล้วก็รู้สึกว่าได้ฝึกระบบหัวใจด้วยค่ะเป็นการได้เพิ่ม heart rate ด้วย นะคะ
ครับเอาละครับก็วันนี้นะครับสำหรับใครที่ทำตามไม่ทันหรือว่าอยากกลับมาดูฝึกย้อนหลังอีกทีนึงนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูนะครับได้ทางช่องทาง www.etvthai.tv นะครับกับรายการหุ่นดีสร้างได้ทางช่อง ETV นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกผมทั้งสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณทุกคนมากนะครับผมสวัสดีครับ